เจ๊จะไปไหนจ๊ะ ฮะ ออกแม่ ปิดออกเลย นางไม่ไข่นานมาก นอนตัวเดียวด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ห้องพิเศษนะจ๊ะ บ้านพิเศษจ้า หลังเดียวคนเดียวสี่ห้อง เอ้ยสี่ห้องนอน ไป ตามใจทุกสิ่ง โกรธเพื่อน ไม่ยอมกันนอนกับเพื่อน ก็ไม่เป็นไร หนูนอนคนเดียว ได้ ต้องไปปิดประตูให้นางด้วยนะ ตื่นเช้ามาก็ต้องเปิดประตูให้มันด้วย บางวันลืมเกือบสิบโมงยังไม่ได้เปิดเลยบน แม่อาชา เพื่อนเขากินหนอนกินไส้เดือนหมดแล้วหนูยังไม่ได้กินอะไรเลย โวยวาย <laughs> ก็ยังว่าแล้วเนาะ ขนาดแม่ก็กินเกือบจะเที่ยง ลูกก็อย่าหวังเลยว่าจะได้กินแต่เช้า แม่นบ่ หืม ตอกแตกตอกแตกอยู่อย่างเงี้ย อยู่กับไก่อยู่ได้ทั้งวันไม่มีเบื่อ คุยกับมันมันก็คุยด้วย แต่เราไม่รู้ไม่ไม่ฟังไม่ออก ฟังฟัง ไม่ออก แปลไม่รู้เรื่อง ถามอะไรเขาก็ตอบนะ ใช่ไหม <laughs> สิเลียนไปซ้าย มันหนาว <laughs> จะสิไปมองใด